อ่า แม่เนี่ยแม่ นู่นทำอะไร เฮ้ยเรียกชื่อแม่ได้ด้วย แล้วก็มีน้องนัท เป็นคนขับนะครับ เสียง บี เอ็ม ใช่ไง ซี บี เอ็ม นะ หยุด ให้หยุดเหรอให้หยุดเหรอ วันนี้ทุกคนครับวันนี้ บี เอ็ม ไปเล่นลิเกด้วยนะครับที่นครปฐม แอบเรียกผมได้ด้วยเป็นไง เรียกกันได้ด้วยโหดปะ จริงปะ ว่า ไอ้ยี่โคตรโหดอะเรียกได้ด้วย อ่าตอนนี้หลับ บี เอ็ม บี เอ็ม เรียกย่าสิ <laughs> มองมองมอง
ยายาย
เออเรียกเรียกอะไรนะยายสาแม่เรียกชื่อแม่ได้เหรอ ของจริงอ่ะ
อันนี้ไง
โอ้คน
ไม่ต้องไม่ต้อง
คนขึ้นมาสี่ร้อยคนแล้วอะ โคตรไว
ไม่ได้ไม่ได้
การดูหนังอันนี้ก็ใช้สมาธิในการพูด
นะ
อ้าวดูพูดตนปะ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย
ยิ้ม
ฮะ เออ ไม่อันนี้เขาเขาดูลิเกนัด
แม่เขารู้
เออแม่เขารู้เขาซ้อมดูลิเกวันนี้เขาจะต้องร้องก่อน
ถือไปสิถือไว้ดีแม่ก็รู้แล้ว
เฮ้ยนัดเว้ยนี่คนดูคนนี้ดีกว่าดูไหม ดูไหม
จ้าเอ๊
จะเอ๋หน่อยเออ
อาจ้า
อืม เรียกแชมป์เนี่ย
เว้ย
เรียกแชมป์เนี่ย
พี่แขมมาจะไปแขมดิ
เรียกแชมป์ดิ
หนูยังดูดมือดิครับ
อย่าดูดมือ เรียกไปแชมป์สิ เอาง่วงแล้วทุกคน
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ทุกคนครับง่วงแล้วลิเกตัวนี้
เออ
<laughs>
ง่วงแล้วเหรอครับ
อย่าอย่าดูดนิ้วอย่าดูดนิ้วสกปรก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
bye bye ก่อน bye bye
bye bye ส่งจูบก่อน
ลองเจอก่อนไม่ต้องกินมือรถอะไรอันนี้รถอะไรรถอะไร
รถใหญ่
รถสิบล้อพูดสิ รถสิบล้อ
รถสิบล้อ
เอามองกล้องอันนิ่งอันนี้เออเออทำเออ นี่จะนี่จะอยู่เฉยไหมเนี่ย
โอ้ย
เอาไง
ยายหมดแรงแล้วนะครับเนี่ย หนูอยู่เฉยเจ้
อ๋อโอเค
คนที่ดีนะอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหน ไม่ต้อง
ไม่ต้องรองเท้ายายสารู้แล้วว่ารองเท้าเขาไม่เอา
ไม่เอาสกปรกลูกไม่เอาไม่เอาครับ
ยายสา
ครับครับครับ
เท้ายายสา
เอาทุกคนดู
น้ำลาย
หกร้อยกว่าท่านนะฝากแชร์ฝากไลค์ให้กับแชมป์ด้วย
น่าดูรถหน่อย
เต้าบีเอ็มมาด้วยน่ารักใช่วันนี้มาเล่นลิเกนะบีเอ็มอ่ะ แม่บีเอ็มเล่นลิเกอ่ะแม่สอนร้องก่อนหน่อย
ถึงตอนได้ย่างอะเรียก
ไม่ได้ตกให้น้ำในรถลูก
หน้าเหมือนลุงศาสตร์จัดเลยอ่ะ <laughs> เหมือนป่ะพ่อ
ไปแล้วรถไปแล้ว รถติดล้อไปแล้ว
ดูตอนที่เขาบายบายเปล่าเนี่ยคนบอกว่า
ใช่
รถรถ
มา
รถติดล้อ
ตอนที่เขาบายบาย
ทุกคนครับเอาแชร์กันไปครับแชร์กันไป
รถสิบล้อ
รถสิบล้อพูดสิ หกร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะเอาแชร์กันไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพจช่องไอแชมป์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม Facebook แชมป์ไว้ด้วยเดี๋ยวมีเหตุการณ์หรือว่า มีไลฟ์สดอะไรเราจะได้เห็นกันนะครับช่วงสามวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าผม พักเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเสียงฟื้นแล้วช่วงไม่มีงานได้เจอกันแน่นะฮะ
ยาย
เป็นช่วงมินิคอนเสิร์ตนะฮะ
ปิดกระดุมให้ยายดิ
แชร์กันไว้เยอะๆแชร์กันไว้เยอะๆเฮ้ย
ครับ ปิดกระดุมให้ยายดิ ผีเสื้อ
หน้าเหมือนจะศาสตร์มากๆใช่ครับปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าถึงปั๊มแล้วจะลงไปหาข้าวกินแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวมาเลยวันนี้ กดแชร์แชมป์ด้วยเอาดู บี เอ็ม กันก่อนปิดไลฟ์แล้วกัน ยิ้มหน่อยครับ บี เอ็ม
ชิ้นหนมดีกว่า